เดี๋ยวให้ซาโซพาเบิ่งเลยว่ามันได้ผลแล้วทุกคนที่ว่าเขาปลูกตาม เอฟ ซี แนะนำมา
แม่
นี่
นี่ทุกคน
เดี๋ยวให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าแม่นแม่นยัง
หลายคนฮู้บ่ว่ามันกกมันย่างตัวนี้แต่ว่ามื้อนี้มาเห็นแล้วตกใจเลยทุกคนมาทุกคนน้ำก็เริ่มเดือดซะโซจะข้อใส่ไข่ลงไปเลยอย่างนี้
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
น้ำปลา
โดยมีน้ำปลาแด
อร่อย
ไอ้แท้ซาโซสว่าเราก็เครื่องทอดเนี่ยเราเตรียมเรียบร้อยมาแล้วนะไข่ลูกเขยของฝีมือซาโซนะ
ลากไปเลยทัดไปทำไม
ไปทำไมไปทำไม
ไปทำไม
สบายดีทุกค
สบายดีจ้าทุกคน
น อ่าซาโซ
อ่ามื้อนี้เราก็เริ่มมาเป็นปกติกันแล้วทุกคน
มาแล้ว อือฮึหลังจากที่ว่าเราบ่ปกติมาหลายมื้อกับการบ่ได้ลงคลิปนั่นแหละทุกคนนะมื้อนี้ซาโซทุกคนมีเมนูที่ว่าอยากจะเป็นลูกเขย
เอ้าน่าจะเป็นเบาพิมพ์ที่เฮ็ด
อยากจะเป็นลูกไผ่เนาะ อ่ะบ่พิมพ์เฮ็ดบอกเป็นลูกไผ่เอ๊ะลูกเขย
เอ้าสับสนกับสมองตัวเอง
อ่ะมื้อนี้เมนูที่ว่าเราจะเฮ็ดก็เป็นเมนูอ่าชื่อดังของเมืองไทยแล้วทุกคนเป็นอาหารไทยอีกแล้ว
แม่น
แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งเมนูอ่าซาโซทำมื้อนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปพาเบิ่งผลไม้ปลูกของเราก่อนผลปลูกอ่าผลปลูกไปซาโซ
เมื่อ ผลผลิตที่เราจะปลูกผลไม้
ผลผลิตที่ว่าเราปลูกแล้ว เดี๋ยวให้ซาโซพาเบิ่งเลยว่ามันได้ผลแล้วทุกคนที่ว่าเราปลูกตาม เอฟ ซี แนะนำมา
แม่
นี่
นี่ทุกคน
เดี๋ยวให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าแม่นแม่นยัง
หลายคนฮู้บ่ว่ามันกกมันย่างตัวนี้นี่
ต้นยังทุกคนนี่
ขึ้นมาล่ายแหกเลยทุกคนนี่ก็ออกแตกนอขึ้นมาใหม่ได้เลยบ่พิมพ์
นี่ มันหมดแล้วนี่นี่นี่มันหมดทุกคนนี่
โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
น้อยๆ พูดในในคนกองต้นอัน ต้นผักห่มมัน
เจ็ด
อ่ะ
สิบแปดทุกคน
นี่คนสังเกตใบนี่ว่าพี่เหมือนกับซาโซกับบ่เคยเห็นเทื่อเลยทุกคนห้าก็เห็นเพราะว่าเฮาบ่เคยกินเออเฮาเฮาบ่ได้กินอาหารลาวเฮาบ่มีก็เลยว่าเฮาได้มาปลูกตามที่
แม่น
เอฟ ซี แนะนำทุกคนตอนนี้มันก็ขึ้นมาใหญ่แล้วนี่
ใช่คือใบข่าเนาะบ่พิมพ์เนาะ
แม่นใบยังซาโซต้นยังนี่
เมื่อไปเบิ่งมา ต้น
กะทราย
กระทรายนั่นเองทุกคนซึ่งว่าตัวนี้ก็เป็นของ เอฟ ซี ที่ฝากมาเฮาปลูกนั่นเองทุกคนนี่ซึ่งว่า
อืมเฮาได้แบ่งมา
แม่นเฮาได้แบ่งมาปลูกวันนึงถ้าบิดคือว่าย้ายมันสิบ่ขึ้นแล้วได้ทุกคนแต่ว่ามื้อนี้มาเห็นแล้วตกใจเลยทุกคน
อือฮึ แม่น ตอนนี้ขึ้นแล้วนี่ อืมนะ
ขึ้นอยู่กับกกกะเพราของเฮานี่ข้างๆกกกะเพราเลยจะเป็นกกกะเพราของเฮา
นี่ นี่ก็ต้นกะเพราทุกคน กะเพรากะเพราเคี่ยวอะ
คือว่ามันกกมันจะใหญ่ขึ้นบ่พอพิมพ์กกกระทรายนี่
บ่ฮู้กันเดี๋ยวรอท่าเบิ่งก่อนเดี๋ยวเราต้องไปเบิ่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนว่าต้นประมาณได้
เพราะถ้ามันใหญ่เนี่ยต้องได้แบบใหญ่ที่ดินหั้นนะ
อือฮึอ่ะทุกคนเดี๋ยวซาโซไปเอาน้องแทนคุณแทนคุณให้ละแทนคุณนอนฮะตื่นปะเดี๋ยวไปเบิ่งซาโซทำอาหารกันเลยนะจ๊ะ
มาทุกคนน้ำก็เริ่มเดือดซะโซจะข้อใส่ไข่ลงไปเลย
ไข่ก็ใส่จากหน่อยซะโซ่มัน
อ่าสองสี่หกเจ็ดหน่วยทุกคน
อืมยังบ่ทันบอกเมนูแต่ได้นี่
บอกไปแล้ว
เอาบอกไปแล้ววะ
บอกตอนไปเบิ่งอ่ะต้นกระไซแน่บอกพิมพ์ก็จื้อบ่ได้เลยทุกคน
เออ จะโซ่ไข่ลงไปต้มแล้วทุกคนกับเมนูไข่ลูกเขยนะไข่มื้อนี้เราทดลองตามก็ตามเคยทุกคนไข่ประมาณเจ็ดหน่วยเจ็ดลูกวิธีการเทศได้ก่อนซะโซ่
ตามเทคนิคก็จะว่าว่าถ้าน้ำฝนเราจึงเอาไข่ลงไปทุกคนถ้าเราจะใช้เกลือลงไปก่อนเพื่อมันป้องง่ายพอพิมพ์เราก็จะคนไข่นี่ไว้ประมาณนาทีครึ่ง
เราคนไว้ตลอดบ่
เพื่อไข่แดงของเราแม่นเพื่อไข่แดงของเรามาอยู่ตรงกลางนะบ่พิมพ์
อืม
ซึ่งว่าต้องได้คนไว้ทุกคนเพราะว่าเพื่อให้ไข่แดงของเรามาอยู่ตรงกลางนะบ่พิมพ์ให้มันเพื่อความสวยงามนำซั่นซะ
ทุกคนตลอด
แม่น
หนึ่งนาทีครึ่งเนาะ
แม่นแม่น
อ่ะปล่อยสดๆต้มไข่แล้วคนไว้ก่อนทุกคนกลับมาแล้วห้องครัวระเบียงล่างบ้านเฮานักเรียนคุณสบายดีเด้อลูก
ไปดี
คุณนอนห้าตื่นมันบ่
แล้ว
เอามานั่งเล่นนี่ไหมมึงต้องมียังแดอาหารเมโซจะทำวันนี้มึงดูอันนี้ไหมเนี่ย
มะเผ็ด
นี่ดิหัวผักบัว
เอือ
อันนี้ดู
ซีอิ๊ว
โมเมน้ำมะขามเปียกนี่น้ำมะขามนี่
เปีย
อันนี้เด็ก
น้ำปลา
เย้เก่ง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 อิชนี่
มาทุกคนตัวนี้จะเป็นอ่าที่ว่าเราจะมาเฮ็ดไข่ลูกเขยนี่ก็จะมีหอมแดงมีมะมะเผ็ดแห้งทุกคนก็จะมีอ่าผักหอมผักชีหรือว่าอะไรเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะขามเปียกมีไข่แดงแล้วก็มีหยังนี่
น้ำปลา
โดยมีน้ำปลาแดงตอนแรกซะโซจากข้อซอยหอมแดงก่อนทุกคนเชิญว่าพิมพ์ก็ตั้งกระทะถ้าทอดไข่ท่าทุกคน
ก็มันติดจะนอน
จนท่วมเลยบอกโซ
แม่นเอาล่านิดนึงเพราะว่าเพื่อไข่นี่หอมยังบ่ทุกคน
หอมแดง
แดง
หอมแดงหอมแดง
สำเนียงอ่ะซอยซาโซ่กันทุกคน
ให้บ่ผิดปอกไข่ให้ทุกคน
อ่าไข่กระต้มเรียบร้อยแล้วแช่น้ำเย็นแล้วนะ
คุณกินข้าวพร้อมพ่อกับแม่เลยเนาะโอเคข้าวกับไข่
กินป่ะ กินกับไข่ลูกเขย
กิน
อ่ากินแล้ววะ
อร่อยก็
อร่อย
ไอ้แท้
คนน้ำบอลนะ
คุณจะแกะป่ะเอาพอแกะเอาคุณแกะสวยเด้อแกะงามๆเด้อ
ก็เจ้าจะใส่จอกกับบ่พิมพ์แล้วน้ำเส้นหนึ่งล้วนๆล้วนๆแกะง่าย
นะ
ตามเทคนิคที่เห็นอยู่ในคลิปก็เจ้าเฮ็ดให้บ่พิมพ์
อันที่เป็นเทคนิคนะ มาเดี๋ยวพวกเราบ่พิมพ์ข้อแกะไข่ซอโซ่ซอยเครื่องทุกอย่างแล้วกันทุกคนแล้วเรามาเจอกันตึมนะ นี่สวยงาม
มาทุกคน มาจืนไข่กันเบิ่งก่อนเป็นแบบใด
ยก ไข่ขึ้นมา
โอ้ซาโซกยานเนาะ
ไข่ จืนไข่ลูกเขยว่าพิมพ์กันหลบกันไอ้คนมาต้องมีมอเดอร์ อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
เส้นน้ำมันนี่ต้องเดือดตลอดบ่ เนี่ยตรงยานขนาดนั้นกับโซ่ ว้า
บ่ได้บ่ได้ทุกคนที่เปลี่ยนมือเขาใช้ยาน้ำมันต้มจะเอามาพิมพ์
ต้องได้คนมันนะ
แม่นคนนิดนึงเอาว่ามันติดกันเนาะ
มา เดี๋ยวว่าพิมพ์ข้อจัดการทุกคน
เรื่องให้เราค่อยคนก็ได้
อ่าเรื่องอะไร
แม่นเออคนให้มันเลือกนั่นแหละบ่พิมพ์ เออไม่ไหนได้แล้วนี่
แป๊บเดียว
ระวังเด้อ ระวังมันไหม้เลย
ก็จืดแป๊บเดียวเนาะ
แม่นบ่ได้โดน
ผ่อนไฟทุกคน แสบตา
อืม
ไม่ไข่ได้
ไฟไหม้ไข่ได้นี่น่ะอย่ากดบอกน่ะ
ไข่ไม่ไข่ได้ คุณก็นั่งให้กำลังใจทุกคน
ไอ้คุณมาได้เมนูนี้จะอร่อยบ่
อร่อย
แท้คุณลองชิมเบิ่งเด้อ ชิมเบิ่งแล้วคันอร่อยเลยเฮ็ดเอาได้ อร่อยเฮ็ดเยี่ยมๆคันบ่อร่อยดิ
อร่อย
โอเค นักชิมตัวยง
เอาเรื่องประมาณได้ใช่ไหม
เนี่ยเอาเรื่องประมาณนี้แหละได้แล้ว
ซ้ำเครื่องกลางนี่บ่
อีไม้นั่นแหละแม่นแม่นแม่น
มามาพี่อ๋อกันได้ทุกคน
นั่นแหละได้แล้วได้แล้วออกเลยแม่นแม่นเรื่องประมาณนั้นแหละ
อันนี้บ่ นี่ สีเหลืองๆ เป็นยังไง
ตัวนั้นนะได้แล้วเนี่ย อีกสิไม้แล้วตัวนั้น อืม
อ่ะ แปลกว่ะทุกคนนี่คือบนเรื่องว่ะ
อย่างว่า
นี่คือไข่ปลอมเหรอ
อืม ก็ว่าไปนี่ปกติมันก็ต้องเป็นแบบนี้ทุกคน
อ่ะเอาซ้ำนี้ก่อน เอาห้าหน่วยห้าลูกก่อนทุกคนเมื่อกี้ก็หน่วยหนึ่งก็แตกนะตอนเราไปต้ม
แม่นแม่น อ่า
ไม่ได้แล้วนี่
เอาเรื่องอยู่เรื่องอยู่เรื่องอยู่นี่ มาต่อไปจืดหอมแดง
คือว่าทุกอย่างนี่เน้นการทอดการจืดหมดเลยหมดครับ
แม่น อู้หอมเนาะหอมแดงจืดเป็นน้ำมัน
คนเห็นยังเต้นตีคนเต้นแม่นบ่
ห้องเพลงให้ฟังให้ดู
อืม
อยากไปโลตัสนี่
อย่าไปโลตัสเนาะห้องดูกินไหม
ลากไปเลยทัดไปทำไม
ไปทำไมไปทำไม
ไปทำไม
แห้งๆ
ลากไป
อยากไปยัง
ไปบิ๊กซี
ที ไปทำไมไปทำไม
ไปทำไมไปทำไม
ลากไป
ไป
ลากไป
ไป
จะไปกินไก่
ไป
เค เอฟ ซี
กินเค้กไก่ เค เอฟ ซี ใช่ปะกินไข่กันบ่ <laughs> เนี่ยแล้วโซ่กับทอดหอมแดงกันทุกคน อ่ะแล้วก็น้องเทนคุณมาห้องเพลงก็ฟังแล้วเนาะเอ๊ะชมเชยได้นี่ชมเชยตัวเอง
มาทุกคนเราจะมาเคี่ยวให้น้ำซอสไข่ลูกเขยของเรา
อ๋อ
คนอื่นเรียกก็คือ น้ำตาลปี๊บใส่ผงก่อนทุกคน
ต้องได้เคี่ยวก่อนวะ
แม่นบ่นี่เขาต้องได้ปรุงอยู่นอกเพราะว่ามันร้อนเทื่อนั้นบ่พี่
อ๋อ เครื่องปรุงก็มีแต่น้ำปลาเนาะ
แม่น
โซ่ ว่าเป็นเมนูที่ว่าเฮ็ดง่ายบ่ก็บ่ได้ง่ายเลยทุกคน
แม่นเบิ่งคือว่าง่ายๆแต่ว่า
พวกเราคิดว่าง่ายๆเลือกพอมาเฮ็ดได้แท้เนาะ
ก็ยากอยู่เดะบ่พิม มันก็หลายขั้นตอนอยู่เดะ
แม่น อ่ะทุกคนขอกำลังใจได้เด้อช่วยเบิ่งโฆษณาให้พวกเราได้คนละโฆษณานะ อันนี้
น้ำมะขามเปียกบ่พี่
น้ำมะขามเปียก ไปใส่ไล่บ่ซาโซ
บ่ใส่ประมาณสามบ่วงก็ได้ละ
อือฮึ ห่อกระคายก็เอามาราดบ่นี่
แม่น ก็ตั้งไฟขึ้นประมาณนี้
อ่า เดี๋ยวให้ซาโซเคี่ยวน้ำช็อตราดไข่ลูกเขยก่อนทุกคนนะ ซึ่งว่าหลายคนก็ เอฟ ซี หลายคนก็ทำกันกินมาแบบคือสิแบบ
ประจำเลยเนาะ
ประจำเลยนะบ่อยบ่อย บ่อยขนาด <laughs> ซึ่งว่า
แต่ แต่ว่าบ้านเราบ่ค่อยมีคนเฮ็ดขายนะบ่พี่มีแต่เป็นน่าจะมีเป็นไข่ค่อมบ่ถ้าว่า
มันบ่ค่อยแล้วบ่มีบ่มี เขาเอิ้นไข่ค่อม
แม่นแต่บ่แม่นแบบนี้ทุกคน
อือหือ
จะเคี่ยวจนว่าให้ กินเพราะว่าเขาเจ้าตามที่เจ้าสอนฟังที่ว่าเขาเจ้าสอนมานะบ่พิมคล้ายๆแบบว่ากินตอนนี้นี่อ่ากินน้ำมะขามเปียกมันจะซุ่นขึ้นมาหลายหั้นนะ
อืม
อ่าสังเกตว่าจะได้หรือบ่ได้ก็คือได้ดมกลิ่นเอาถ้าว่ากินมะขามเปียกมันจางลงก็ถือว่าได้แล้ว
โอ้จะให้กินแบบปกติกินมันจะสุดแหงเนาะ
แม่นๆ
แต่เดี๋ยวนี้ก็กินมะขามเปียกเลยสุดแหง จึงรอถ้ากินของมะขามเปียกมันเห่ยลง
แม่นละลาย
อ่า จาง
มาดูเมื่อกี้ซาโซก็ได้เติมน้ำลงไปนิดหนึ่งเพราะว่ามันข้นโพดหั้นนะ อืม
ชิมแล้วบ่ซาโซ
ย่างนี่ตักมากินมันข้นโพดเลยบ่พิมเป็ดแบบนี้เลย
อืม เครื่องปรุงมีแต่น้ำปลาเท่านั้นเลยทุกคน
น้ำปลาตาลปี๊บกับมะขามเปียกทุกคน อืม
ส้มหอมน้ำปลา
แม่ ก็แบบบ่ส้มน่าจะออกเป็นมัน ส้มหวานนิดนึงแหละแต่ว่าบ่ได้ส้มโดด
ได้แล้วบอกซ้ำนี้
แต่แล้วประมาณนี้แหละมาทุกคนเดี๋ยวซาโซจะไปราดจะเป็นไข่ลูกเขยของเราเดี๋ยวจะจัดจานให้มันสวยงามให้ทุกคนได้มาเบิ่งหน้าตาของอาหารของเรา นี่
ว้าวไข่แดงทุกคน ถ้าว่าสุกสุกประมาณนี้แหละมันบอกซาโซ
แม่นอู้โทษได้เรื่องได้บ่พิมพ์
จะบ่ได้สุกไล่เนาะ
แม่นไม่เป็นไข่ยางมาตุ่มก็จะเอิญให้นะ
อือฮึ
เยิ้มๆเลยให้นะ
ว้าวแล้วซาโซซอยก่อนทุกคน สว่าเราก็เครื่องทอดเนี่ยเราเตรียมเรียบร้อยมาแล้วนะ น้ำซอสเนี่ยก็เรียบร้อยละ พริกทอด ถือว่าน่ากินแฮงทุกคน สีสัน
ถ้ามีคือว่าย่างไข่มันสิสุกโพดเด้อทุกคน
อืม
แต่ออกมาก็ได้อยู่
อ่ะ ที่ว่า สุดท้ายได้แต่ห้าหน่วยทุกคน
แม่น
พาไปซ่องหน่วย อืม
อืม
น่ากินมาก ซาโซลัด ไป โอ้โหทุกคนราดซอสสลัด น่าแซ่บแฮง เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวถ้าบิดว่าจะกินข้าวเอ้ยถ้าบิดว่าจะกินกับข้าวเหนียว ท้ายเราต้องไปเจ้าเข้าทุกคน ว้าว
คุณเหลือเกิน
<coughs> หมดเลย
ซ้ำมาเลยซะ
มันพอดีเลยแหละนี่
ใช่ได้น้ำซอสมันก็อร่อย
อืม
อร่อยมากน้ำซอส
น้ำลายแตกทุกคน ถือว่าน้ำมะขามเปียกก็กินกินน้ำมะขามเปียกก็ถือว่าลดไปเยอะมากนะทุกคน
แม่นแม่นแม่น
เยอะไปไล่แหง นะ โซจะโรย
ซอส
หอม
แดงโรยลงไปเลย
หอมแดงทอด ว้าว
น่าความหอมอันมันน่าจะมาจากหอมแดงนี่นำบ่พิมพ์
แม่นบ่ฮู้ว่าเขาขายลูกเท่าใดเนาะอยู่เมืองไทยเนาะ
แม่นแม่น
บ้านของเอฟ ซี ขายลูกเท่าใดนะไข่ลูกเขยนะทุกคนคอมเมนต์บอกพวกเราได้เด้อ พริกทอด อืม ถือว่าจะบ่มีน้ำจิ้มตัวนี้เป็นน้ำจิ้มไปแล้วเนาะซะส่วนเนาะ
แม่นบ่มีแล้วน้ำจิ้ม
ถ้าว่าอยากอยากเผ็ดเราก็ต้องแบบ น่าจะเป็นเอ่อ
น่าจะเป็นพริกน้ำปลาเหมือนเดิม
กินพริกใส่บ่กินกินพริกพริกนี่ใส่ถ้าว่าอยากเผ็ดอะนะ
แม่น
อ่า การตกแต่งของซาโซก็แบบง่ายๆทุกคนแต่ว่าน่ากินแฮง
นี่ประมาณนี้ทุกคนไข่ลูกเขยของเรา เสร็จแล้วนี่ไปไปกินข้าวกันเลยทุกคน
ว้า ว มาทุกคน
มาลองชิมกันเลยทุกคน กินยังได้นี่เลยว่ะ
สีสันก็ออกแบบน้ำซอสก็แดงแดงๆส้มๆนะทุกคน ซาโซซิมก่อน
จ้าเป็นมีเรา น้ำมาราดนะบ่พิมพ์นี่
อือ อย่าลืมมาเผ็ดเด้อ
หอมเจียว น่าจะกลับตามล่างมาเผ็ด
อือฮึ อ่า ผมจะเปิดเพลงมาแล้วทุกคน
อืม ครับ อ๋อเข้ากัน แต่ขนาดจะแซ่บมันจากน้ำซอสเลยบ่พิมพ์เอาเลยไปส้มบ้านนิดนึงขนาด
อืม อือฮึ
เอาแบบหอมเจียวนี่แห้ง
อืม
โอ้ไก่มันเผ็ดลงไปแล้วกัน มีความเผ็ดขึ้นมาเลยทุกคน อืม อืม
ทุกคน พิมพ์กันน้ำลายไหล มาเดี๋ยวพิมพ์กับซีชิมไปนำเลย <coughs> อ่ะเดี๋ยวซาโซ่จับกล้องให้ก่อน มา สำคัญคือน้ำซอสเนาะ
แม่น
ซอสแล้วก็พริก ราดใส่เข้าไป กระเทียมเจียวนิดนึงก่อนเอ้ยประมาณหอมหัวแดงเจียว
หอมแดง
โห ความช่ำของอันนั้นไข่ไข่แดงทุกคน นี่ อือหือ
เห็นบ่ พอดีแซ่บเลยส้มหวานรสชาติ หอมพริก
คือ
ตัดเข้าไป เป็นเมนูที่เบิ่งง่ายๆแต่มันบ่ได้ง่ายเด้อคนแต่รสชาตินี้
สุดยอดเลยเทวดา
ระดับสิบแม่น
อือหือ ความมันของไข่เนาะเจ้าเนาะ
แม่น
อืม ใส่พริกทอดเข้าไปให้เข้ากันทุกคน
แม่นบ่
มาตอนนี้ตั้งกองนั่งจริงจังแล้วทุกคน
แซ่บเลย
มากินข้าวกันทุกคนไข่ลูกเขย ของฝีมือซาโซ่นะ ความเยิ้มความมันของไข่นี่แบบ อือหืออยากมาตูมนะทุกคน บ่ฮู้ว่าเอาไข่ไก่มาเฮ็ดได้หรือบ่เนาะซาโซ่เนาะ
อย่างว่าอยู่เดะ
เพราะว่าคลิป ส่วนหลายของเขาไปเห็นก็จะเห็นแต่เอาไข่เป็ด
ไข่เป็ดเนาะ
บ่ฮู้ว่าเอาไข่ไก่ได้หรือบ่พี่น้องคอมเมนต์บอกของเฮาได้เด้อ
เนี่ยแหละก็เข้ากันเนาะ
อืม
แซ่บ
แล้วซาโซ่กินเขากับ ผักชี ที่ว่าน้ำซอสที่ว่าเฮาเฮ็ดราดอันนี้พอดีนะเปรี้ยวหวานนี่พอดีเลยทุกคน จะบ่หวานเกินแล้วก็จะบ่เปรี้ยวเกินเนาะ
อืม
บ่แปลกใจหรอกว่าเป็นหยังเป็นเมนูที่ว่าชื่อดังหลายกับไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขยนี่ต้มหรือว่าแม่นลูกเขยมาเฮ็ดให้กิน
แม่นบ่พิมพ์ก็คิดว่าแม่นแบบลูกเขยมาเฮ็ดให้กินเด้ทุกคนจริงเป็นชื่อของเมนูแม่นบ่
แม่น
หรือว่าอาจจะมีเรื่องเล่าหลายกว่านั้นบ่ เอฟ ซี เล่าบอกพวกเราก็ได้นะ <coughs> แบบต้องมีที่ไปที่มา
ต้น แม่นต้นกำเนิดของไข่ลูกเขยหั้นแม่นบ่
อือฮึ
หรือว่าเป็นลูกเขยมาเฮ็ดให้อั่นพ่อตากินบ่ซี้นะ
น่าจะแม่นมื้อนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆทุกคน การทำอาหารไทยเนาะเพราะนี่แหละบางเมนูก็แบบเฮ็ดง่ายเนาะใช่บ่บ่แม่นใช้เวลาหลายบ่แม่นเฮ็ดง่ายใช้เวลาน้อย
แต่ว่าบ่ได้ง่ายใดบ่พิมพ์ไข่ลูกเขยนี่บ่ได้ง่ายใด
อือฮึ อืม อืม
ต้มไข่บ่ได้สิมันก็อาจจะมันสุกเกินหั้นน่ะอาจจะถ้าบ่เป็นยางมะตูมมันก็บ่น่าแซ่บใด
แม่นบ่
ฉะนั้นทุกอย่างมันต้องเป๊ะๆหั้นน่ะบ่พิมพ์
<coughs> ไข่นี่ก็ต้องประมาณหกนาทีเนาะน่าจะพอดีเลย
แม่น
เอากินหมดข้าวจานหนึ่งแล้วทุกคนอื้อหือบ่ฮู้ว่ากินพริกน้ำปลาจะเข้ากันบ่เนาะ
น่าจะเข้าอยู่
อ่ะคำสุดท้ายหมดข้าวโซ่กันหมดแล้วทุกคน <laughs>
แซ่บ
สุดยอด
แซ่บเลย
อ่ะทุกคนนี่แหละก็คือเป็นเมนูที่ว่าที่จริงเราจะทำมานานแล้วทุกคนแต่ว่ามื้อใดก็บ่ทันก็คือเซาโซ่ไปงานไปเวียกนั่นแหละไปงานนอกแล้วคือว่าบ่มีเวลามาถ่าย
คือว่าเมนูนี้เราเกียมได้เกือบประมาณ สามสี่ มื้อแล้วทุกคนแต่บ่ได้ลงมือเฮ็ดจักเทื่อซั่นซะ
แม่น ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายจักเทื่อมื้อนี้ก็ได้ทำให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วกับไข่ลูกเขยเมนูชื่อดังของเมืองไทยนั่นเองทุกคนอาหารชื่อดังของไทยนั่นเองนะมื้อนี้ก็เป็นไว้ได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ทุกคนกับกับวิธีการเฮ็ดของซาวโซ่กับมาวิธีหยังต่างๆเครื่องปรุงหยังต่างๆถูกสูตรหรือบ่นะคอมเมนต์เข้ามาเลยอ่าเดี๋ยวเราจะปรับปรุงแก้ไขกันไปเองทุกคน
แม่นๆอ่าซึ่งว่าเดี๋ยวถ้าทุกคนถ้าติดตามพวกเราสองคนนี้ทุกคนเราจะมีคลิปอ่าอาหารเด็ดๆอีกตึมให้ทุกคนได้เบิ่งตลอดเลยทุกคน
อ่า ต่อไปก็อาจจะเป็นอาหารเกี่ยวกับฤดูกาลเด้เนาะช่วงนี้ก็อาจจะมีแบบพวกหยังต่างๆที่ว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดอาหารทางเมืองลาวได้ทางภาคอีสานได้บ่จังซี่นะทางเมืองไทยได้มาให้ทุกคนได้เบิ่งกันทุกคนอ่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ว่าส่งมาให้พวกเราแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่ว่าทุกคนช่วยเบิ่งโฆษณาให้เด้อทุกคนเจอกันคลิปต่อไปกับการทำอาหารไทยของบ่าวพิมพ์กับสาวโสเด้อขอบพระคุณหลายๆ
แม่นๆๆ แม่นๆ